แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนนะคะ ในส่วนของทางรัฐบาลยังคงเดินหน้าช่วยพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง ใครที่เป็นหนี้เช่าซื้อในส่วนของรถยนต์ฟังทางนี้ค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยแนะนำประชาชนที่มีหนี้เช่าซื้อรถยนต์ ลงทะเบียนเข้าร่วมงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้เช่าซื้อรถยนต์ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากโควิด -19 ก่อนหมดเขต 31 สิงหาคม 2564 นี้นะคะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ คุณผู้ชมล่าสุด นางธัญนิตนิยมการค่ะ ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงิน 2 ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.นะคะ ก็เปิดเผยว่า ตอนนี้งานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้เช่าซื้อรถยนต์ออนไลน์ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่มีหนี้เช่าซื้อรถยนต์ทุกสถานะ ที่มีความยากลำบากในการจ่ายชำระหนี้ในช่วงที่ไวรัสโควิด -19 ยังคงระบาดอย่างรุนแรง และก็จะมีไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 นี้เท่านั้น จึงอยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนที่มีหนี้เช่าซื้อรถยนต์ สมัครลงทะเบียนเข้าร่วมมาในช่วง 10 วันสุดท้ายโดยในงานมหกรรมครั้งนี้รองรับหนี้เช่าซื้อรถยนต์ทุกสถานะ ซึ่งแบ่งเป็น 3 กลุ่มดังนี้ค่ะ 1. กลุ่มที่ยังผ่อนชำระปกติแต่เริ่มมีปัญหาการผ่อนชำระ 2. กลุ่มที่รถถูกยึดไปนานแล้วนะคะ รถยังไม่ถูกขายทอดตลาด 3. กลุ่มที่รถถูกขายทอดตลาดไปแล้ว แต่ยังไม่สามารถตกลงกับเจ้าหนี้เกี่ยวกับ จำนวนหนี้เช่าซื้อที่ทางเจ้าหนี้เรียกร้องให้ชำระเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากประชาชนท่านไหนที่สนใจสามารถลงทะเบียนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็หากมีข้อสงสัยก็สอบถามความช่วยเหลือเกี่ยวกับการลงทะเบียนออนไลน์ท่านสามารถโทรสอบถามได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหรือว่าสคง.ค่ะ โดยโทรที่ 1213 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ หรือว่านอกเวลาทำการท่านก็สามารถส่งอีเมลมาได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะคุณผู้ชม พร้อมแจ้งชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของท่าน เจ้าหน้าที่ของทางธนาคารแห่งประเทศไทยจะติดต่อกลับในลำดับต่อไปนะคะ ก็นี่ถือว่าเป็นข้อมูลข่าวสารดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ในส่วนของมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้เช่าซื้อรถยนต์ ธนาคารแห่งประเทศไทยแนะนำให้ลงทะเบียนด่วน หมดเขตวันที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะ ถ้าหากสนใจก็ติดต่อตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ Esan Zap ให้ไปนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนเข้าร่วมสมัครในส่วนของเว็บไซต์ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมีข้อความให้กับคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวทางธนาคารเขาจะแจ้งไปอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้หากคุณผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ